วัน พ่อของนินจา สิบเท่าไหร่แล้วตะวันเนี่ย น่าจะ15 ปีแล้วมั้ง เป็นคนก็น่าจะ100 กว่านะคะ ฟันหลอแล้ว ฟันไม่มี ฟันไม่มีนะคะ แต่ยังกินข้าวอร่อยอยู่ ปรากฏว่าไม่มีตัวไหนมาใกล้เราเลย เข้าไปแล้ว เข้าบ้านไปแล้ว อย่าเรียกออกมาเล่นด้วยนะ ไม่ออกมาเล่นด้วยนะ นินจา นินจามานี่ใหม่มา มากอดเร็ว แสนรู้มากนะคะ บอกให้มาหา ก็คือเดินหนี ไม่มีตัวไหนมาใกล้เลย ต้องเข้าไปเอาขนมซะแล้ว พวกนี้ชอบแบบวางเงื่อนไข <laughs> ถ้ามีเงื่อนไขว่ามาหาแล้วกินขนมมันจะชอบมาหา ตัวนี้เป็นรุ่นน้องของตะวัน แต่ว่าเป็นลูกแม่ตัวเล็กเหมือนกันทั้งคู่ ตัวนี้จะขี้อ้อน ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าถ้าไม่มีใครเดินมาหา เขาถึงจะเดินมาค่ะ <coughs> แต่จะให้เขา <coughs> มาแย่งตัวอื่นๆเข้าหาเจ้านาย โดยพื้นนิสัยนะคะ ตะวันจะไม่เป็นแบบนั้น ก็คล้ายๆกับผู้คนเนาะ คนก็มีหลากหลายแบบเหมือนกัน บางคนก็ ชอบเข้าหานะคะ บางคนก็ ชอบอะไรอะ ชอบทำงาน แล้วให้งานมัน ส่งเสียงดังมากกว่าเสียงพูดนะคะ มันก็หลากหลายแบบ เราดูแลเด็กๆมา5ตัว 5ตัวนี้ก็5บุคลิกนะคะ ไม่เหมือนกัน อันนี้จะขี้อ้อนมาก อันนี้ขี้อิจฉาด้วยนะนี่ <laughs> ตัวอื่นมาใกล้ไม่ได้ อยู่ไหนก็ต้องมาหา ไม่เอา ห้ามจามใส่หน้านะ เดี๋ยวไม่เอา ไม่เอา ไม่สวัสดีอย่าดื้อ อย่าดื้อ ไม่เอา อย่าดื้อ จะไปอาบน้ำแล้ว พอแล้ว มาทักแค่นี้แหละ กินข้าวอิ่มแล้วนี่ ไปไป เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ นะคะ นี่ก็ ชีวิตยามเย็นวันอาทิตย์ จะทำข้าวให้กินแล้วก็ให้พาไปเดิน ซึ่ง วันนี้ แม่ดาไม่ได้ออกกำลังกายเลย เพราะว่าไม่มีเวลา ได้ยืดแข้งยืดขา เต้นบาสโลป เอ้ย เต้นคาร์ดิโอนิดหน่อยนะคะ พอแล้วพอ ไปชวนน้องมาหาเร็ว นินจาอยู่ไหนอะ นินจาอยู่ไหน ไปชวน